เป่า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 
สวัสดีครับผม
วันนี้ครับ
อ๋อ
วันนี้มาวันเกิดลูกชาย
มาวันเกิดลูกชายครับ
อันนี้แม่ฝนนำเค้กมาให้ลูกชายครับ
โอ้สวยมากเลยดูกันครับ
ดูครับดูครับ
โอ้น่าทานมากเลยนะครับโอ้โห
ตั้งใจทำเลยนะครึ่งวันเลยนะเนี่ย
ขอบคุณมากครับ โอ้โหนะฮะ น่ากินมากเลยครับ กินทีละไม้แล้วก็เผ็ดกิน เผ็ดมาก
บอกว่าผสมน้ำด้วย
ไม่รู้อ่ะแต่เผ็ดมากอ่ะ
เรียบปุ๋ย
อะไรลูก วันนี้ดูมาอะไรครับ ดูมาซื้อของไปวันเกิดใช่ไหม Happy Birthday ใช่ไหม Happy Birthday ใช่ไหม
ลงมาที่เขา
ซื้อของไปอะไรวันเกิดใช่ไหม ที่เกิดนะ Happy Birthday นะนอนสบายเลยครับเดี๋ยวพ่อไปเลือกซื้อของซื้อขนมก่อน
ยี่วัวชี้
ไปชีเออเดี๋ยวพ่อพาห้องน้ำครับแล้วสักครู่ครับ โอเค เอาหมายได้อะไรวันนี้โอ้โหหนูกินก่อนเลยใช่ไหม อ๋อเดี๋ยวแกะแกะได้นะครับแต่เราค่อยไปจ่ายเป็นกล่องนะ ไม่เป็นไรกินได้แต่ว่าจ่ายตังค์นะ เลือกซื้ออะไรเออวันนี้ ได้อะไรมั่งแล้ว เราจะทำเมนูอะไรนะ เมนูหมาล่านะ ตอนนี้เราจะทำหมาล่ากันนะครับ ตอนนี้เลือกผักก่อน หนูกินอะไรลูก หนูกินสลัดก่อนนะ เรามาเลือกผักกันนะครับแล้วก็หาอะไรไปกินกันปาร์ตี้ ตอนเย็นนะโอเคไหม โอเคไหม
วันนี้มาทำอะไรคะโฟ นี่วันนี้เราจะทำ หม่าล่านะ หม่าล่านะคะ นี่นะคะเห็ด เมนูไม่อ้วนหรอกนะวันนี้หม่าล่าหม่าล่าอุปกรณ์ก็เห็ดนะ อันนี้กระเจี๊ยบนะ เนี่ย น้องโฟกก็นอนกินสบายเลยนะคะ
โอเคเราเลือกต่อนะ
เยอะมากเลย อะไรกินหมูก็นั่งกินแต่สาหร่าย ได้กันนะ ไม่ใช่ไก่อะไรนะ กินสาหร่าย ปากดำเลยนะต้องแปรงฟันนะเป็นดีนะ เป็นดีนะ จุ๊บแก้มครับเป็นดีนะปากดำเลยโอเค ก็ให้กินก่อนจะได้สบายสบายชอบมาเที่ยวห้างนี่แมคโครใช่ไหมแมคโครชลบุรีนะ
ดูปลา กินปลาอะไรดีนะ ห้าบาท นี่ก็ปลาใหญ่ไหม ปลาเยอะเลยอันนี้ปลาอะไร โอเค เดี๋ยวไปต่อ ต้นผลไม้นะ กินไม่หยุดเลย มีมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปซื้ออะไรบ้าง ต้นผลไม้ไส้กรอกนะเอาไปพันกับชีสนะ ไปทำหม่าล่ากันนะครับ ได้อะไรบ้างแล้วครับ
นี่ครับ ไส้กรอกนะคะเอาไปทำ ทำอะไรนะหม่าล่าไส้กรอกพัน
หม่าล่า
แฮมแล้วก็ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้เบคอนพันไส้กรอก
พันชีสอันนี้เขาพันให้เรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว เอาไม้เสียบมีไม้ไหมอ่ะ
นี่ค่ะ
มันต้องต้องซื้อไม้ไหมไม้เก่านะมันขึ้นราแล้ว
ไม้ต้องเอาไม้ครับเดี๋ยวไปหาไม้
โอเค สบายเลยใช่ไหม
สบาย
สบายเลยเนาะโอเคเดี๋ยวพ่อหาให้ เออ
อ้าว
โอเคไปต่อ ชึด
โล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 ใจดี อืม ครับ
หนูก็อิ่มแบบกินสลัดแต่ตอนเย็นจะได้กินนะ กินไส้กรอกนะ นะสบายเลย พวกเขียนให้ ลูกเอาชี้ชี้ชี้เอารสจืดดีกว่า
อ่าเริ่มต้นแล้วเจ็ดพี่ให้ชิมทุกรสเลยโอเคเปล่า
เอา เอาเอาเอาดูรสอ่ะ
โอเคนะ
อันนี้หิวน้ำมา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 กินฟรีมาชิมครับ
เนี่ยกินสาหร่ายมาใช่ไหม
ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับก่อน
ครับผม
ขอบคุณครับ เท่าไหร่แต่พอซื้อให้
เอาอันไหนครับช็อกโกแลตนะ
ชี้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 
ชี้เลยชี้เลยชี้เลยชอบอันไหน
ชี้ชี้เอาไหนเอาไหน ชี้เลยครับ
ชี้เลยค่ะ
เอาชี้ไหน
เอาเอาแก้ว
อ่า เอาแก้วไม่เอา ขายแก้วนะ โอเค
เหรอเอาชี้ก่อนเดี๋ยวพี่แถมแก้วนี้ให้
อ่า
ชี้แล้วนี้ก่อนเดี๋ยวพี่แถมแถมแก้วนี้ให้ด้วย พอแล้วเอาเอารสไหนหนูจะเอาไหน
โอเคเอารถนี้ดีกว่าเนาะ อย่างนี้ด้วยเนาะ โอเค เยอะเยอะพ่ออ่าโอเค เอาแก้วไหนครับ โอเคโอเค เดี๋ยวพ่อพ่อกินเหล้าตอนเย็นโอเค
เอาแก้วเล็กด้วยป่ะเอาแก้วเล็กเห็นชี้แก้วเล็กเอาด้วยไหม
ขอบคุณครับเอาแก้วเล็กโอเค
เอาด้วยเอาด้วย ขอบคุณครับด้วยนะลูกพอแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับก่อน
โอเค
ไปด้วยนะ
อ่าถ่ายรูปแล้ว
ยิ้มยิ้มยิ้มดูดูกล้องดูกล้อง โอเคครับ ครับ โอเค วันนี้มาซื้อของ วันเกิดนะวันเกิดน้องโฟล์คตอนเย็น โฟล์คสวัสดีครับ โอเคสวัสดีครับ วันนี้หนูจะมาทำอะไรอ่ะ วันนี้หนูอ่ามาเลือกของซื้อของนะก็จะไป วันเกิดน้องโฟล์คนะวันที่แปดนะครับเดือนแปดสิงหาคมนะก็จะจัดวันเกิดให้หนูตอนเย็นนะครับ ก็พามา แมคโครนะ มาซื้อของวันนี้เราจะทำเมนูอ่า พวกหมาล่าหมาอะไรแล้วโอเคเราไปซื้อของโอเคแล้ว อ่าเราจะไปเลือกดูอีกทีหนึ่งโอเคเดี๋ยวตอนเย็นจะมีเมนูอะไรไปติดตามกันครับผมขอบคุณครับ อ่าวันวันอะไรวันเกิดน้องโฟกใช่ไหม
ใช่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 
เออเราจะของวันเกิดครับ
ไปทำอะไรคะ
ครับ
อะไรคะ
อ่าเราปาร์ตี้ หมาล่านะปาร์ตี้หมาล่าโอ้โห
ตามมานะคะ
ตามมานะครับ เพื่อนญาติมิตรสนิทหายทั้งทุกคนนะครับเชิญทุกคนนะครับ
สนิทหาย
<laughs> อ่าโอเคครับผม
แค่นี้มานะ
โฟกทำอะไรโฟก ฮะ ซ่อมอะไร ซ่อมรถ ไหนรถ
ใส่ล้อลูกใช่ไหม หาปลาไข่มา จวดจวดน้ำกัน วันเกิดน้องโฟนนะครับตอนเย็นเราจะปาร์ตี้ด้วยกันนะครับเชิญนะครับอันนี้เราจะไปหลังจากเรามาจาก แมคโครนะ เราก็จะเนี่ยทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว น่ากินไหมครับ น่ากินนะครับโอเคครับผม โอเคเราก็ไม่ย่างแล้วกันนะโอเคครับผม มาไม่ย่างแล้วกันกินน้ำมันแซ่บๆจวด จวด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  นี่ครับ โอ้โหนะฮะ น่ากินมากเลยครับ ยังยังไม่ได้สุก นี่นี่นี่
ซอสมาล่านะดูเนี่ยค่ะ
นี่ ซอสมาลานะครับ
ซันซอสนะยี่ห้อ
อ่ารสชาติจะโอเคไหม ครับ
จริงๆเคยกินแล้วค่ะอร่อย
อันนี้ไม่ได้ทำขายนะครับ
มาครับ
ทำมากินนะครับแจกฟรีครับใครสนใจมาเลยนะครับ บ๊ายบาย เบิร์ดเดย์ยัง กินทีละไม้แล้วก็เผ็ดกิน เผ็ดมาก
บอกว่าผสมน้ำด้วย
ไม่รู้อ่ะแต่เผ็ดมากอ่ะ อ่ะพี่พีมาเล่นด้วยนะลูก
เออมันก็นั่นแหละ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ วันนี้มาวันเกิดลูกชายครับ
อ๋อ มาวันเกิดลูกชายครับ
อันนี้แม่ฝนนำเค้กมาให้ลูกชายครับ
โอ้สวยมากเลยดูกันครับ
ดูครับดูครับ
โอ้น่าทานมากเลยนะครับโอ้โห
ตั้งใจทำเลยนะครึ่งวันเลยนะเนี่ย
ขอบคุณมากครับ
อันนี้เค้กใครครับ
ไม่มีเทียน มีเทียนไหม
สวยมากเลย เค้กใครเอ่ย
ตลก
มีเทียนไหมครับ
มีค่ะ เค้กคุณเค้ก
เอ้ ยขอบคุณครับแม่ฝนยัง
แล้ว ขอบคุณครับก่อนขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ไหว้ดีๆ
หนูหนูจะเป็นยังไงครับ
จะเป่ายัง จะเป่ายัง
ยังยังไม่เป่าแล้วรอรอเป่า
รอเป่าก่อน เออ เอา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 เทียนมาก่อนลูก เอาเทียน
ไม่มีเทียนเลย
Birthday Happy birthday
Happy birthday to you.
อย่าไม่จบอ่ะเออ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 
ร้องเพลงนะดูเขาเต้นนี่นะ เทียนจะไหม้หมดแล้ว
อันอธิษฐาน
ขอให้หนูแข็งแรงเป็นเด็กดี
เอาเป่านี่เป่านี่เป่าเนี่ยเป่าเร็วเร็วเร็ว
Happy birthday to you เอาเป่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 า
เป่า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 
ไหว้ป่านะ
เออ
เก่งมาก
เย้
เย้
อันนี้อะไรครับ
อ่าน้องโฟกอ่ะ
โอเค
เอามา
ถ่ายรูปให้หน่อยนะ เอาเช็ดพ่อถ่ายรูป
แม่เดี๋ยวไม่อยู่ด้วยนี่
อันนี้เซนเตอร์แมน แมน
อ่ามันร้อนมันร้อนอย่าเพิ่งกิน
กินไหมกินไหมกินไหม
ทา
นำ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 
ทาทาแก้มพ่อเร็วทาแก้มพ่อทาแก้มพ่อ
นำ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  เนี่ย โอเคบ๊ายบายมีความสุขครับ บ๊ายบายบ๊ายบายกล้องกัน
โฟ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 
โฟดูบ๊ายบายกดไลค์กดไลค์กดไลค์
บ๊ายบายบ๊ายบาย
โฟโฟดูดูดูพี่อ่านดูพี่อ่าน สวัสดีครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย ครับเอ้ยอะไรเอ่ยพี่พีเอาให้ไงพี่พี
อ่ายิ้ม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 อะไรนี่ยิ้มยิ้ม เอาปืนมูล ยิ้ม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 กันยิ้มให้รถต้นกัน
พี่ก็เอ้
อ่าพี่พีเอามาให้
ยพี่พีมาให้นะครับ
ครับขอบคุณครับพี่พีเนาะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับก่อน
ครับอ่า
ขอบคุณครับ
ไม่ได้ติดคอเลย
หมูโฟกมาร่วมวงด้วยนะครับแต่อาหารอาหารหมูโฟกครับกับแก้มหมูโฟก กับแก้มหมูโฟก
อ่า เก่งมากเก่งมาก
มาชนมาชนกันใหม่ลูก
อ่าอ่าอ่า birthday birthday อ่ะชนแก้วชนแก้ว
birthday birthday ก่อน birthday ชนแก้ว birthday ก่อน
ชนแก้วกัน
ชนแก้วก่อนสิแก้วหนูอยู่ไหนอ่ะ
อ่า birthday birthday birthday
birthday to you โอเค
เดิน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 
อันนี้กับกับแก้มหมูโฟกครับอันนี้กับแก้มหมูโฟก
มาฟ้องมาฟ้อง
อันนี้กับแก้มพ่อ
โฟมีรังเยี่ยม
ไปนอนแล้ว
ไม่ไหวแล้ว